สวัสดีวันลอยกระทงย้อนหลังจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปย้อนหลังวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงหนึ่งปีมีเที่ยหนึ่งเนาะจ้า เราก็สิมาเฮ็ดกระทงไปลอยกันเนาะมื้อนี้ นี่ก็เป็นการเฮ็ดกระทงในรอบสิบปีของจูนเลยก็ว่าได้เนาะจ้า ก็แทบสิจำบ่ได้เลยเนาะจ้าว่าเฮ็ดกระทงครั้งล่าสุดตอนใดเนาะ บางปีก็ได้ไปลอย บางปีก็บ่ได้ไปลอยเนาะจ้า ถ้าปีใดได้ไปลอยนี่เราก็สิไปซื้อกระทงเอาอยู่หน้างานเนาะ แต่ว่าปีนี้พิเศษแหน่จักหน่อยจ้า เราก็สิมาเฮ็ดกระทงไปลอยเองเนาะจ้า ก็ถือซะว่าเป็นการคลายเครียดไปในตัวเนาะจ้า แต่ก็บ่รู้ว่าสิคลายเครียดหรือสิเครียดกว่าเก่าเนาะ ก็ท่ามาเบิ่งมาชมกันเนาะจ้าว่ากระทงของจูนมันสิออกมาเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อจ้า ฐานกระทงมื้อนี้จูนก็สิใช้เป็นโฟมเนาะจ้า เพราะว่าหาต้นกล้วยบ่ได้เนาะจ้า ก็ใช้โฟมเอาเนาะ จูนก็สิใช้ใบพลูด่างมาปิดพื้นกระทงก่อนเนาะจ้า เพื่อความสวยงามเนาะ วันลอยกระทงนี่ก็จะตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปีเนาะจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บอกว่าลอยกระทงเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาพระแม่ธรณี ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยไปกับกระทงเนาะจ้า ก็เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในปีใหม่ที่สิมาฮอดนี้เนาะจ้า ผู้ใดมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ผู้ใดมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อ คนที่มีคู่ไปลอยกระทงก็ดีใจนำเด้อจ้า ส่วนคนที่บ่มีคู่ก็ขอให้พ้อเนื้อคู่เร็วๆเด้อ กลีบกระทงของจูนในมื้อนี้จูนก็สิใช้เป็นใบไม้เนาะจ้า ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าใบอิหยังเนาะจ้า แต่จูนเอิ้นว่าใบเงินใบทองเนาะจ้า เพราะว่ามันมีลายสีเหลืองกับลายสีขาวปะปนกันเนาะจ้า ก็เลยเอิ้นว่าใบเงินใบทองนะคะ คันพี่น้องรู้ว่าเป็นใบอิหยังก็บอกกันแหน่เด้อจ้า เผื่อจูนเอิ้นผิดเนาะ ส่วนแนวกัดกระทงของจูน จูนก็จะใช้เป็นลูกแม็กเก่าเนาะจ้า ลูกแม็กเก่าก็คือลูกแม็กที่แกะออกมาจากกระดาษเนาะจ้า พี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงว่าจะเป็นภัยแก่ธรรมชาติแก่หนองน้ำเนาะจ้า เพราะว่าหม้องที่จูนจะไปลอยกระทงในมื้อนี้ก็สิเป็นเกาะในหมู่บ้านเนาะจ้า เขาเจ้าก็เอิ้นว่าเกาะกระต่ายเนาะ ก็สิเป็นหนองน้ำแบบปิดบ่ได้เชื่อมต่อกับแม่น้ำสายใหญ่ๆเนาะจ้า พอฮอดยามมื้อเช้ามาเดี๋ยวเทศบาลเพิ่นก็สิมาทำความสะอาดหนองน้ำเนาะจ้า ก็รับรองว่าบ่เน่าคาหนองน้ำบ่เป็นภัยแก่ธรรมชาติแน่นอนเนาะจ้า พอเดี๋ยวยามมื้อเช้ามาเทศบาลเพิ่นก็สิเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นเองเนาะจ้า กระทงในมื้อนี้เราก็ใช้งบไปสิบห้าบาทเนาะจ้า สิบห้าบาทนี้ซื้อหยังแหน่วะติ ก็ซื้อดอกไม้เนาะจ้าสิบบาท แล้วก็ธูปเทียนคู่ละห้าบาทเนาะจ้า ฐานกระทงเราก็มีอยู่แล้วนะคะ ส่วนกลีบกระทงเราก็หาเอานำข้างรั้วข้างสวนนำหมู่นี้ล่ะเนาะจ้า ส่วนแนวกัดกระทงของเรา เราก็เอามา reuse ใช้นะคะ เพราะว่าเราแกะออกจากกระดาษที่เราบ่ใช้แล้วเนาะ เราแกะแล้วเราก็บ่ถิ้มจ้า เราก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์เนาะจ้า เผื่อมื้อใดมื้อหนึ่งมันได้ใช้มา มันก็เกิดประโยชน์เนาะจ้า ก็คือมื้อนี้ล่ะเนาะจ้าที่จูนเอามาเสียบกระทงนะคะ กลีบกระทงแต่ละกลีบจูนก็สิใช้ใบไม้ประมาณห้าใบเนาะจ้า จูนก็สิเอามาพับๆให้เพิ่นมีความพองๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพิ่นสิได้ บานๆออกเนาะจ้า เอามาเรียงกันก็งามดีเดะล่ะจ้า จูนก็เชื่อว่าอิหยังที่เราเฮ็ดด้วยความตั้งใจ เฮ็ดด้วยความเต็มใจ มันก็ต้องออกมาดีแน่นอนเนาะจ้า ถึงสิบ่ดีพอสำหรับคนอื่น แต่ว่ามันก็ดีพอสำหรับเราเนาะจ้า เพราะว่าเราก็เฮ็ดเต็มที่ เฮ็ดเต็มความสามารถของเราแล้วเนาะจ้า เราก็อย่าไปเอาคำเว้าของคนอื่น ความคิดของคนอื่น มาตัดสินในสิ่งที่เราเป็นเนาะจ้า ดีของแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะคะ เราก็บ่สามารถไปบังคับให้คนทุกคนมามักในสิ่งที่เราเฮ็ด สิ่งที่เราเป็นบ่ได้เนาะจ้า มีคนฮักก็มีคนชังเป็นธรรมดาล่ะเนาะจ้า มันก็กลายเป็นวิถีทางโลกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อย่าไปฟังคำเว้าของคนอื่น จนเฮ็ดให้เจ้าของบ่มีความสุขเด้อจ้า ถ้าเราเฮ็ดอิหยังแล้วเรามีความสุข เราก็เฮ็ดไปโลดเด้อจ้าทุกคน เพราะว่าชีวิตเป็นของเราเนาะจ้า เราทุกข์คนอื่นก็บ่ได้ทุกข์นำเรานะคะ เราสุขคนอื่นก็บ่ได้สุขนำเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลือกเอาเองนะคะว่าเราสิเป็นแบบใดเนาะจ้า ก็คือเพิ่นว่าล่ะนะคะ ชีวิตลิขิตเองเนาะจ้า เราบ่สามารถไปแคร์คนทั้งโลกได้นะคะ ถ้ามัวแต่ไปแคร์คนทั้งโลกก็คงสิเป็นประสาทตายพอดีเนาะจ้า เราก็แคร์แต่คนในครอบครัว คนที่เขาฮักเราแล้วก็คนที่เราฮักเขาก็พอแล้วเนาะจ้า เท่านี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้วเนาะ จูนก็คาแต่ฝอยบ่ได้เว้าถึงเรื่องกระทงเลยเนาะจ้า พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะจ้าว่าจูนเฮ็ดแบบใดเนาะ ใบไม้นี่ก็งามอีหลีเดะจ้า มีสีเหลืองสีขาวปะปนกันเนาะจ้า เป็นใบลายลายเนาะ ก็สมกับเป็นใบไม้มงคลอยู่นะคะ เพราะว่าจูนไป search Google มาแล้วเนาะ เขาเจ้าก็เอิ้นว่าต้นใบเงินใบทองอีหลีนะคะ ชื่อก็สมกับหน้าตาเพิ่นอยู่ดอกจ้า หาไปปลูกไว้หน้าบ้านคือสิดีเนาะจ้า เผื่อเงินเผื่อทองสิไหลเข้ามาบ้านเราบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เว้าถึงเรื่องปลูกต้นไม้มงคลเนาะจ้า คนที่เขาเจ้าบ่เชื่อ คนที่เขาเจ้าบ่มีความศรัทธา เขาเจ้าก็หาว่าเรางมงายเนาะ อันนั้นก็ช่างเขาเจ้าเนาะจ้า เพราะว่าเราห้ามความคิดของไผบ่ได้เนาะ ส่วนคนที่มีความเชื่อเรื่องต้นไม้มงคลต่างต่างเนาะจ้า อันนี้เขาเจ้าก็บ่ได้งมงายดอกเนาะ เพิ่นก็อาจจะปลูกไว้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อชื่นชมความงาม เพื่อเปิดรับสิ่งดีดีที่สิเข้ามาในชีวิต อันนี้มันก็เป็นความคิดของแต่ละคนอีกคือเก่าล่ะล่ะจ้า เพราะว่าเราบ่สามารถไปบังคับให้คนอื่นมาคิดคือเราบ่ได้เนาะจ้า จูนก็เชื่อว่าทุกคนนี่ก็ต้องจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่แตกต่างกันออกไปเนาะจ้า บางคนก็อาจจะเป็นต้นไม้ บางคนก็อาจจะเป็นเครื่องรางของขลัง บางคนก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคารพนับถือ อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะจ้า ก็แล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะ ก็เพราะว่าความคิดของแต่ละคนบ่คือกันเนาะจ้า ก็เอาเป็นว่า สิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุข เราก็เฮ็ดไปโลดเนาะจ้า แต่ถ้าสิ่งใดที่เราเฮ็ดแล้วเราบ่มีความสุข เราก็อย่าไปฝืนใจเจ้าของนะคะ ถ้าไปฝืนใจเจ้าของให้เจ้าของเฮ็ดในสิ่งที่บ่มัก ก็มีแต่ตัวเจ้าของเองนั่นล่ะเนาะจ้าที่จะบ่มีความสุขเนาะ เราก็อย่าไปบังคับคนอื่นให้เขามามักในสิ่งที่เรามักเนาะจ้า ถ้าเขาสิมัก เขาก็สิมักในสิ่งที่เราเป็นเรานะคะ โดยที่เราบ่ต้องไปบังคับเขาเลยเนาะ เอาล่ะจ้าทุกคน กระทงของจูนก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้า ก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันนะคะ ก็ช่วยกันไปเบิ่งกันไปจนจบคลิปเนาะจ้า เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปจูนก็ตั้งใจเฮ็ดเต็มที่เฮ็ดเต็มความสามารถแล้วเนาะจ้า ถ้าบ่ถูกใจผู้ใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็คือว่านั่นล่ะเนาะจ้า มีคนมักก็ต้องมีคนซังเป็นธรรมดาล่ะเนาะ แต่จูนก็มีความเชื่อว่าต้องมีสักคนล่ะที่มักในสิ่งที่จูนเฮ็ดเนาะจ้า คนที่บ่มักก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าสิเข้ามาเบิ่งเพื่อเอาไปเว้าเพื่อเอาไปนินทาก็บ่ว่ากันนะคะ ส่วนคนที่มักจูนก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จูนก็จะพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้า เอาละจ้าทุกคนหลังจากที่จูนเฮ็ดกลีบกระทงเสร็จแล้วนะคะ จูนก็สิเอาธูปเทียนที่เราซื้อมานะคะ มาปักเนาะ อันนี้ก็คือธูปเทียนคู่ละห้าบาทที่จูนเว้าถึงตอนต้นคลิปเนาะจ้า แล้วก็ดอกไม้ที่จูนบอกว่าซื้อมาสิบบาทเนาะจ้า เราก็สิเอามาตกแต่งกระทงของเราตามความชอบได้เลยนะคะ ดอกไม้ที่จูนซื้อมาเฮ็ดกระทงในมื้อนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้เนาะจ้า เราก็สิเอามาตกแต่งจนเต็มกระทงไปเลยนะคะ เอาละจ้าทุกคนกระทงของจูนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ่งามสำหรับคนอื่นแต่งามสำหรับเราก็พอแล้วนะคะ ไปจ้าพี่น้องไปลอยกระทงกันจ้าบัดทีนี้ มื้อนี้ก็มีคู่อยู่เด้อจ้า อยากได้อิหยังก็อธิษฐานเอานะคะ ก็ขอขมาพระแม่คงคาพระแม่ธรณีเนาะจ้า ทุกโศกโรคภัยก็ขอให้ลอยไปกับกระทง สิ่งดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นในปีใหม่ที่สิมาฮอดนี้เนาะจ้า อธิษฐานแล้วก็ปล่อยกระทงลงน้ำไปจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันลอยกระทงจ้า